สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระราหูนะครับวัดศรีษะทองนะครับผม องค์นี้ก็เพิ่งนะครับได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็จาก เพื่อนรุ่นพี่นะครับ ที่เล่นพระด้วยกันเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าผมสั่งไว้เลยนะครับเพราะว่าพี่เขาก็เล่นสายนี้อยู่เหมือนกันนะครับผม ก็บอกพี่เขาไว้เลยนะครับว่าถ้ามีพระราหูหลวงพ่อมณิษฐ์เข้ามาเนี่ยก็ให้บอกผมคนแรกเลยนะครับขอเป็นมือแรกนะครับผมถ้าองค์ไหนผมดูแล้วผมชอบแล้วใช่เนี่ยผมจะจบราคาให้พี่เขาหมดนะครับ ก็องค์นี้พี่เขาได้มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับผมไม่รู้ว่านะครับ ไปโผล่ไกล อยู่ถึงนั่นได้ไงนะครับ นี่ดูฟาร์ม เดิมของเขานะครับ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วองค์นี้ก็เป็น ศิลป์ที่ค่อนข้างจะพิเศษด้วยนะครับแล้วก็จาน เอ่อจานพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่หน้ากล่องก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ ผมหันไปหยิบปากกานะครับแป๊บหนึ่งพอดีต้องชี้ชี้จุดให้ดูนะครับลืม ลืมหยิบปากกานะครับ อ่ะเนี่ยนะครับมาแล้วนะครับ พระราหูตำรับหลวงพ่อน้อย นวรัตน์นะครับ วัดศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม รุ่นสุริยุปราคาสร้างศาลาการประเรียนนะครับ ก็เอ่อพระราหูเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นตำรับหลวงพ่อน้อยนะครับ ก็คือนะครับตำรับหลวงพ่อน้อยเนี่ย จะเป็นจานขอมลาวนั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็นกาลาตาเดียวนะครับ กาลาตาเดียวเนี่ยเขาก็เอ่อเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นของทนสิทธิ์นะครับ เป็นมหาอุดนะครับผม อันเนี้ยตามความเชื่อโบราณนะครับ เป็นของทนสิทธิ์ มีฤทธิ์ทางด้านมหาอุดนะครับ ก็หลวงพ่อมานิตเนี่ยก็เป็นเจ้าวาดยุคสามนะครับ ของทางวัดศรีสะทองนะครับ ยุคเริ่มต้นเลยนะครับก็คือหลวงพ่อน้อย นะครับหลวงพ่อน้อยนาวรัตน์นะครับผม วัดศรีสะทอง ท่านก็เป็น ชาวลาวนะครับผม แล้วก็ยุคสองก็จะเป็นอาจารย์ปิ่นนะครับ ก็ ราคาทั้งหลวงพ่อน้อยแล้วก็อาจารย์ปิ่นเนี่ยหลักแสนหลักล้านนะครับผม ยุคที่สามก็เป็นนะครับ เอ่อหลวงพ่อมานิตนะครับผมวัดศรีสะทองนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาก็สืบทอดวิชามานะครับแล้วก็ สร้างนะครับตำรับเดียวกับหลวงพ่อน้อยนะครับผม วัดศรีสะทองอำเภอนครชัยศรี เอ่อหลายๆคนยังงงอยู่นะครับเพราะว่าหลวงพ่อน้อยนะครับที่นครปฐมที่ดังๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองท่านนะครับมีหลวงพ่อน้อยนาวรัตน์นี่นะครับผมวัดศรีสะทอง แล้วก็มีนะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาด้วยนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเนี่ยเขาก็ถ้าเป็น ดังๆเลยนะครับก็จะมีหน้าเสือแล้วก็คอน้ำเต้านะครับผมแล้วก็มีพวกเหรียญหลายอย่าง แต่ว่าทางวัดศรีสะทองเนี่ยเขาจะมาดังเอ่อพระราหูนะครับวัวธนูนะครับผมแล้วก็เหรียญเสมาปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับผม ซึ่งเป็นยุคอาจารย์ปิ่นนะครับอันนั้นนะที่เป็นเหรียญนะครับ แต่ว่าที่เขาเล่นกันโดยหลักๆแล้วเนี่ย ทางวัดศรีสะทองเนี่ยก็จะเป็นเอ่อกะลานะครับ กะลามหาอุดนะครับผมแกะเป็นรูปพระราหูนะครับ ก็ เรียกได้ว่าอาจารย์ปิ่นแล้วก็ เอ่อหลวงพ่อน้อยเนี่ยราคาแพงมากแล้วนะครับผมว่า เอ่อเราใช้นะครับหลวงพ่อมานิตนะครับซึ่งเป็นยุคที่สามเนี่ยได้นะครับผมเพราะว่าตำรับเดียวกันแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่แพงจน เราไม่สามารถ เอ่อเอื้อมถึงได้นะครับอันนี้เราสามารถเอื้อมถึงได้นะครับแล้วก็เป็นแท้แบบ แท้แบบเดิมๆจริงๆนะครับผมผมว่าของแบบนี้มันหายากนะครับเนี่ยผมสั่งไว้นะครับ เอ่อสี่เดือนนะครับเพิ่งจะได้เข้ามาหนึ่งองค์นะครับที่เป็นแบบว่าหลวงพ่อมานิตจ๋าๆแบบนี้นะครับที่แบบว่าคากล่องด้วย แล้วก็เนี่ยนะครับรุ่นสุริยุปราคาเนี่ย จะสร้างในปีพศสองห้าสามแปดนะครับ ปีนั้นนะถ้าใครเกิดทันนะครับจะรู้ว่าเป็นปีที่น้ำท่วมนะครับแล้วก็มีสุริยุปราคานะครับ ปีนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าน้ำท่วมเยอะมากนะครับปีสามแปดเนี่ย ทางโรงเรียนเนี่ยยังแจกไอ้แว่นเลยนะครับที่เป็นแว่นกระดาษ เอาไว้ดูสุริยุปราคานะครับ ปีสามแปดนะครับน้ำท่วมใหญ่ประเทศไทยนะครับ ผมอยู่นครปฐมเนี่ยก็ นะครับเห็นชัดเจนนะครับเอ่อสุริยุปราคาแล้วก็น้ำท่วมเยอะจริงแล้วก็นานจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรารู้แล้วนะครับว่าเป็นปีสามแปดนะครับรุ่นสุริยุปราคาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าองค์นี้เป็นอะไรยังไงนะครับ คนที่ พี่ที่เขาสั่งที่ผมสั่งไว้แล้วเอามาปล่อยผมเนี่ยนะครับตอนขายยังพูดอยู่เลยนะครับว่าไม่เอาก็ได้นะ พี่ว่าจะเก็บไว้ใช้เองบ้างนะครับ ผมก็แหม บอกพี่มาถึงขนาดนี้แล้วยังจะเอากลับอีกเหรอนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเกริ่นให้ฟังนะครับว่านะครับ พระราหูนะครับของนะครับพระราหูของเอ่อ พระราหูของ อาจารย์ปิ่นไม่ใช่อาจารย์ปิ่นนะครับพระราหูของหลวงพ่อมานิตนะครับ ช่างแกะเนี่ยเขาจะมีหลายคนนะครับ ช่างเนี่ยเขาจะมีหลายคน แล้วนะครับ เอ่อ ช่างแกะมีหลายคนนะครับแต่ว่า หลวงพ่อมานิตเนี่ยนะครับเขาสั่งนะครับว่าของเขาเนี่ย ไม่เอาหูนะครับผม ไม่เอาหูกะลานะครับ เขาสั่งเลยนะครับว่าเขาไม่เอาหูกะลาเพราะว่าช่างที่แกะเนี่ยเขาแกะให้อาจารย์จืดด้วยนะครับ ที่ว่า เอ่อเป็นเคยเป็นพระลูกวัดนะครับของวัด เอ่อของวัดศรีสะทองนะครับตอน แล้วก็อาจารย์จืดเนี่ยก็ยังให้ช่างแกะกะลาอยู่นะครับเพราะว่าท่านเนี่ยย้ายไปอยู่เอ่อวัดโพเศรษฐีนะครับ ช่างของเอ่อช่างเนี่ยเขาก็จะแกะให้อาจารย์จืดเนี่ยมีหูนะครับส่วนแกะให้หลวงพ่อมานิตเนี่ยเขาก็จะไม่มีหูนะครับ อันนี้เป็นศิลตาหนุ่ยนะครับผมศิลตาหนุ่ย เนี่ยก็ไม่มีหูเหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็สวยใช่ย่อยนะครับ องค์นี้ เป็นศิลนะครับศิลช่างสมชายนะครับผมแต่ว่าก็เริ่ม แกะเข้ามือแกะสวยเลยนะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยผมจะพาส่องนะครับเป็นจานพิเศษด้านหน้าด้วยนะครับซึ่งจะพบเจอน้อยนะครับเอจานจุดที่หนึ่ง นะครับหัวไหล่สองข้างนะครับ จุดที่สองนะครับ แล้วก็ มีตรง เอ่อ พระจันทร์ด้วยนะครับ จานพิเศษนะครับแล้วองค์นี้มีแป้งเจิมติดมาด้วยนะครับแป้งเจิม นี่นะครับแป้งเจิม อันนี้เป็นศิลช่างสมชายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาส่องอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ดู รูปแบบโดยรวมก่อนนะครับ อันนี้เป็นศิลเสมาใหญ่นะครับ ศิลเสมาใหญ่ แล้วเขาแกะเนี่ย แกะเป็นเศียรสูงด้วยนะครับ นี่นะครับ แกะสูงขึ้นมานี่เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยไปไหว้พระราหูวัดศรีทอง ผมจะให้ดูนะครับ นี่ พระราหูที่วัดศรีทองเนี่ยเขาจะทำเศียรสูงแบบนี้เลยนะครับ ของที่วัดนะครับผม ซึ่งช่างสมชายเขาก็พยายามแกะให้เป็นเศียรสูงนะครับ ก็แล้วแต่เชิงช่างนะครับ ว่าช่างคนไหนจะทำรูปแบบไหนนะครับ แต่องค์นี้ได้จานพิเศษนะครับ ด้านหน้า ส่วนด้านหลังนั้นนะครับ องค์นี้นะครับ ผมดูแล้วนะครับ จานนะครับ จานเนี่ย จานในฤกษ์สุริยุปราคาแน่นอนนะครับ นี่นะครับ แต่มีการจานเกิดขึ้นสองครั้งนะครับผม การจานในรอบแรกนะครับนี่ สุริยุปราคา อันเนี้ยเขาเรียกว่าคาถาสุริยประภานะครับ ขึ้นต้นด้วยกุเสนะครับ เห็นไหมครับ กุเสโต แล้วก็ตึบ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  ลงมาสี่บรรทัดนะครับ สี่บรรทัดนี้นะครับ คือจานพระอาทิตย์นะครับ หรือว่าจานสุริยประภานั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ ปิดนะครับ ปิดคาถาด้วยจานใบพัดนะครับ อันนี้คือจานในฤกษ์สุริยคาตนะครับผม ซึ่งปีสามแปดนะครับ สุริยคาตนะครับผม แล้วก็รอฤกษ์นะครับ รอฤกษ์จนมีพระราหูอมจันทร์นะครับ ก็จะนะครับ เขาก็ทำการนะครับ จานนะครับ คาถาพระจันทร์นะครับ ยะถาตั้งๆนะครับ นี่ปึ๊บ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 นะครับ คือคาถาจันทรประภานั่นเองนะครับ แล้วก็จานปิดด้วยจานใบพัดตรงนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ นี่คือจานพระอาทิตย์ อันนี้คือจานพระจันทร์นะครับ ทั้งฤกษ์กลางวันและฤกษ์กลางคืน แบบนี้เขาเรียกว่าจานเต็มสูตรนะครับผม แล้วเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมตรงนะครับ ยันคาถาต่างๆ ทำไมเป็นสีขาวขึ้นมานะครับ ผมนะครับ นะครับผมส่องมาแล้วนะครับเป็นแป้งเจิมนะครับผม เป็นแป้งเจิม นะครับ เขาเอาแป้งเนี่ยมาแตะเสร็จแล้วก็ลูบนะครับ ปึ๊ดเนี่ย ดูตามนิ้วมือผมนะครับเนี่ย แปะเนี่ยแปะอย่างนี้นะครับแต่ว่าลูบมาลูบตรงแค่ยันตรงนี้ฟุบแล้วก็ขึ้นมาตรงคาถาตรงนี้เห็นไหมครับ กะลาเนี่ยจะเป็นสองแบบเลยนะครับเอ่อไม่ใช่เป็นสองแบบนะครับจะเป็น สองผิวเลยนะครับผม นี่ขนาดปีสามแปดกะลาแท้ๆยังเก่าขนาดนี้นะครับเพราะว่าอายุเนี่ยสามสิบปีนะครับ เครื่องรางเนี่ยเขาบอกว่าเล่นแค่ชอบจริงนะครับแต่ว่าถ้าเข้าใจแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันได้นะครับ มันดูได้นะครับ เนี่ยกุเสนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเขาจานอะไรนะครับมันถึงตามกันได้นะครับ เนี่ยจานใบพัดปิดอันแรก พอสี่สี่บรรทัดเนี่ยแล้วใช่ไหมครับ หนึ่งสองเนี่ยสามสี่สามสี่เนี่ยจะเบียดกันหน่อยนะครับ แล้วก็มาจบ ปิด จานใบพัดอันนี้ไว้ แล้วขึ้นต้นด้วยยะเห็นไหมครับ แต่ว่าการจานเนี่ยผมที่ว่ายะถาตังๆเนี่ยมันเป็นคาถาเต็มนะครับแต่ผมเห็นนะครับร้อยละเก้าสิบนะครับเขาจะจานเขาจะไม่เขาจะไม่ยะถานะครับเขาจะยะตังตังเลยนะครับผม แต่ในคาถาที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ คำเขียนเนี่ยมันตังตังนะครับแต่ว่า เอ่อผมเนี่ยนะครับก็สืบเสาะนะครับทุกอย่างว่าคาถาเนี่ยมันถูกหรือเปล่าอะไรนะครับ คำเขียนเนี่ยมันมันยะถาตังตังก็จริงนะครับแต่อันนี้เนี่ยจานยะตังตังนะครับแต่จริงๆแล้วมันอ่านว่าตังตังนะครับผม ตังตังนะครับ บางเอ่อบางอาจารย์ก็บอกว่ายะถาตังตังเลยนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับเนี่ย ถ้าเรียนภาษาบาลีเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยคือนะครับ สระอังนะครับผม สารนังคัจฉามิอะไรแบบนี้นะครับ มะมะนะครับ เนี่ยสุดท้ายก็มา จบด้วยใบพัดนะครับผม ไอ้ตรงนี้รูปเนี่ยเขารูปแป้งไม่ติดนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยนะครับแป้งเจิม อยู่ตามซอกนะครับเขาไลท์นะครับ ไลท์ไปนะครับไม่ไลท์ไม่ติดนะครับเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้คิดเองเองไม่ได้คิดเองเองอยู่แล้วนะครับก็เพื่อนๆพี่ๆก็เห็นอยู่แล้วนะครับเนี่ยว่ารอยรูปไปเนี่ยเห็นไหมครับปึ๊ด เนี่ยเขารูปมาแต่เก่าเดิมเลยนะครับ ก็ขึ้นชัดดีนะครับแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องมาส่องหากันลึกแบบนี้เลยนะครับแบบองค์นี้ แต่องค์นี้ก็จานชัดอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูข้างหน้านะครับจาน คลิปนี้ก็จะ นานหน่อยนะครับ นี่จานที่หัวไหล่ เสี้ยนกะลาลอยนะครับ ฟึบ นี่ก็มีเป็นรอยจานนะครับตรงหัวไหล่ฝั่งนี้ แล้วก็ นี่นะครับตรงพระราหู เนี่ยท่านใดหาไปเลี่ยมใช้อยู่นะครับหาแบบว่า ไม่เกินเอื้อมจนเกินไปนะครับเพราะว่าจันปิ่นตอนนี้ก็แรงมากนะครับ ถามว่าจันปิ่นตกไหมไม่ตกนะครับเพราะว่าของไม่มีให้เล่นนะครับ มีของที่แบบว่าพิมพ์สวยๆเด็ดๆออกมาเนี่ย มีคนรอซื้อตลอดนะครับ ที่สำคัญหาไม่ได้นะครับขนาดหลวงพ่อมานิตนี่โอ้โห ยังหา องค์ที่แท้ๆดูง่ายๆยังยากเลยนะครับ เนี่ยแป้งเจิมนะครับ ดูหน้าดูหน้าก่อนครับ เป็นเสี้ยนกะลาพอดีนะครับแต่ว่า ก็เป็นจังหวะที่อยู่ตรงจมูกพอดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร มีระหว่างตา มีตา นะครับ ปาก นิดนึงนะครับ มีความเก่านะครับเห็นไหมครับ ทำเสียนสูงนะครับองค์นี้ เสี้ยนกะลาลอยมีติดเผือกหน่อยๆนะครับ และแบบที่บอกนะครับว่าถ้าช่างเนี่ยเขาแกะให้หลวงพ่อมานิตเนี่ย หูจะไม่มีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับรอยไม่ใช่หักไม่ใช่อะไรนะครับ คือเขาทำมาแบบนี้นะครับรูปแบบของเขา นี่ เครื่องรางแท้ๆเนี่ยมันหายากนะครับพระนี่หาง่ายฝ่าเยอะนะครับแต่ว่าเครื่องรางเนี่ย คือเป็นงานหนึ่งเป็นงานศิลป์ด้วยนะครับ แล้ว งานศิลป์เนี่ย มันเหมือน limited edition แหละครับไม่ว่าจะเป็นช่างคนเดียวกันหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับแกะออกมาร้อยองค์ก็ไม่มีทางเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีรูปแบบแพทเทิร์นอะไรต่างๆเนี่ยความคล้าย อะไรให้เราได้แยกศิลป์ถูกนะครับแต่ว่ายังไงเป็นงาน handmade นะครับมันก็จะมีชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียวนะครับแล้วก็ กะลาแต่ละลูกเนี่ยลายกะลามันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยังไงก็ชิ้นเดียวนะครับชิ้นเดียวเท่านั้น แต่ชิ้นนั้นจะเป็นถูกใจเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมก็ยังจะไม่เลี่ยมอะไรนะครับเดี๋ยวเพราะว่ามี เฮียบางท่านตอนนี้ที่มีที่เช่าไปนะครับเขาบอกว่าโอ้จ่าไม่น่าไปเลี่ยมเงินเลยนะครับผมว่าจะเอาไปเลี่ยมทองซะหน่อยนะครับ ผมก็บอกว่าเฮียก็แกะเงินดีครับเอาไปเลี่ยมทองก็ได้เขาบอกเออเดี๋ยวคิดดูก่อน แล้วก็เช่าไปนะครับไม่รู้ว่าเอาไปแกะเลี่ยมทองหรือยังนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะเอาไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมจะได้เก็บเข้าตู้ง่ายๆด้วยนะครับ อันนี้นะครับ เป็นนะครับอีกหนึ่งองค์ที่ได้มาแบบแท้ดูง่ายนะครับแล้วก็เป็นจานเต็มสูตรนะครับ ก็เป็นแบบเดียวกับที่ผมแฝงอาจารย์ปิ่นเลยนะครับจานเต็มสูตรนะครับผม ก็ เสริมดวงนะครับแล้วก็กันดวงตกนะครับเอ่อเรื่องเอเรื่องดวงเรื่องอะไรเนี่ยก็คือ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนเชื่อก็คือเชื่อนะครับถ้าไม่เชื่อก็อย่าว่ากันนะครับผมอันนี้ผมก็ เอ่อพูดตามความเป็นจริงนะครับเพราะว่า ทีแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับแต่ว่าได้มาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับตั้งแต่แฝงมานี่ก็ เอ่อเรียกได้ว่าดวง ดีมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ตกก็ตกไม่มากนะครับผม ก็ไม่เคยถึงกับ เขาเรียกว่าอะไรอะสูญสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับก็ มีกินมีใช้ตลอดนะครับ แล้วก็มีเพิ่มพูนขึ้นนะครับ ก็ เก่งมันต้องบวกเฮงด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เหมือนเล่นพระเนี่ยแหละนะครับถ้าเราเก่งให้สุดๆยอดไปเลยนะครับอาจจะดูได้พระเกือบทุกรุ่นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เจอของหรือว่าเราไม่เคยได้ของหลุดเลยเนี่ยยังไงเราก็ไม่เกิดนะครับ พระเนี่ยมัน คนเล่นพระเนี่ยมันจะเกิดเนี่ยมันต้องได้ของหลุดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาพูดละครคุณธรรมอะไรอย่างนี้นะครับว่า เอ้ยใครที่ไม่เคยได้ของหลุดเลยเงี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับได้ของหลุดนะมันถึงเกิดนะครับผมต้องต้องซื้อแบบ ซื้อหลุดๆนะครับผมซื้อ สี่พัน ขาย แสนหนึ่งเงี้ยนะครับมาแป๊บเดียวมันก็รวยขึ้นได้นะครับอันนี้มันต้องเกิดจากความรู้ตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยมันต้องเฮงด้วยนะครับผม ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาไม่ไปหาของหลุดกันตีสามตีสี่ที่ตลาดหรอกนะครับ แต่ว่าคนได้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยู่เป็นนะครับจะเขาจะเงียบๆครับผม ได้มาเนี่ยเขาจะเงียบๆนะครับเขาจะไม่ ไม่ไม่ไม่โชว์พาวนะครับเขาจะมีกินมีใช้ตลอดนะครับเขาจะแอบนะครับพูดง่ายๆ แต่ว่าไอ้ที่ซื้อเราต้องโชว์พาวเนี่ยเพราะว่าบางทีต้องโชว์ให้ลูกค้าดูนะครับเหมือนซื้อซื้อแสนหนึ่งนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้ซื้อต่อแสนหนึ่งแสนสองอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องเปิดมันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่มุมนะครับผมแต่เอาจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆลองคิดดูว่าเพื่อนๆพี่ๆถ้าเพื่อนๆพี่ๆเป็นเซียนพระ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยก็ต้องอยากที่จะซื้อให้ถูกที่สุดนะครับแล้วก็ขายให้แพงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอันนี้คือเรื่องปกตินะครับผม อันนี้ไม่ไม่ได้มาละครละครคุณธรรมอะไรนะครับ มันต้องเป็นแบบนั้นนะครับผม ความเป็นจริงนะครับ ไอ้องค์เนี้ยนะครับ องค์นี้ผมก็เปิดไว้ สองหมื่นห้าพัน นะครับสินเอ่อนี่เขาเรียกว่าสิน เอ่อสินตะหนุ่ยนะครับผมก็สวยเดี๋ยวผมพาส่องนะครับแต่ว่าองค์นี้เราดูกันมายาวๆเต็มที่แล้วนะครับองค์นี้ผมจะเปิดราคานะครับไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเป็นจานเต็มสูตรนะครับ เป็นจานเต็มสูตรนะครับผม จานเต็มสูตรนะครับ มีแป้งเจิมด้วยนะครับผม ขนาดนี้ก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆจะไม่รู้ขนาดนะครับก็ เทียบเท่าขนาดเสมานะครับเสมาใหญ่นะครับเขาทำเป็นพิมพ์เสมาใหญ่นะครับผม นี่นะครับ ถ้าใครถูกโฉลกเนี่ยผมบอกเลยนะครับใช้ดีมากนะครับ องค์นี้สินตะหนุ่ยก็ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นเอ่อจาน พระจันทร์นะครับผม นี่นะครับเป็นจานพระจันทร์นะครับ อันนี้เป็นจานพระจันทร์จานเลิกเดียวเลยนะครับ เลิกเดียว อันนี้ตัวหนังสือยันจะไม่ค่อยแน่นนะครับแต่อันนี้แน่นเปี้ยนะครับผมแน่นเปี้ยจานเต็มสูตรนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับเอาไปเลี่ยมทองแฝนนะครับ ได้ของแท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องเสียวหลังนะครับ ปีสามแปดนะครับ ถ้า ถ้าอยากได้ถูกๆนะครับต้องไปลุ้นเอาเองนะครับผมอันนี้ผม นะครับคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ